REVO จัดเซ็ตบรรทุกหนักลูกค้าให้โจทย์มาว่าตอนบรรทุกขอให้หลังกดลงมาสามนิ้วทำได้จริงหรือเปล่าไปชมกันเลยครับ REVO ป้ายแดงออกรถมาทำช่วงล่างกับเราด้านหลังผมเลยแบบนี้นานๆทีจะเห็นล้อหน้าหลังขาวๆสะอาดสะอาดนวลตามแบบนี้นะครับมีให้เห็นน้อยมากนะครับทุกคนวันนี้ก็เลยจับเอามารีวิวนะคันนี้ REVO นี้ลูกค้าให้โจทย์มาว่าตอนบรรทุกเนี่ยอยากจะให้หลังเนี่ยกดลงมาประมาณเหลือสามนิ้วสามนิ้วสอดนะอันนี้คือโจทย์ของลูกค้าเราก็จัดเส้นให้ตามลูกค้าต้องการเลยนะครับถ้าลูกค้าใส่ข้อเข้ามาด้วยเนี่ยคือบอกเลยว่าเต็มแน่นอนนะแน่นๆเลยเพราะว่าช่วงล่างของเขาก็แน่นเหมือนกัน มาเลยครับผมล้อหน้าสเต็ปเดิมอย่างที่เราเคยทำกันมานะครับล้อหน้าทรงสีนะครับสีขาวนวลตาสะอาดๆแบบนี้ใส่ข้อเบรกสีน้ำเงินน็อตเลน้ำเงินสวยๆแบบนี้เลยนะครับดูสะอาด clean clean ดีนะครับยางหน้าเป็นยางซูแม็กนะครับสองสี่ห้าทับสี่ห้า แซด อาร์ สิบแปดนะขอบสิบแปดอย่างที่รู้ๆกันอยู่ทรงนี้กำลังดีหน้ากดลงมาประมาณอ่าหนึ่งนิ้วครึ่งนะครับอ่าต่อไปครับ มาดูกันที่ล้อหลังนะครับสเต็ปเดิมเลยอย่างที่เราเคยพูดกันมาแม็กโปรบรรทุกหนักนะครับหนาสุดเลยก็ว่าได้ตอนนี้รับน้ำหนักได้ข้างละสามตันนะครับสองข้างก็หกตันแล้วอ่าหาแต่จะแข็งแรงไปกว่านี้ไม่ได้ถ้าไม่มีเพลาลอยโปรนะครับใครมีเพลาลอยโปรก็เสริมความแข็งแรงได้ทั้งล้อแม็กแล้วก็งานบรรทุกของเราได้มากขึ้นด้วยล้อแม็กโปรใบนี้นะครับรับน้ำหนักสามตันนะครับรับประกันสามปีรั่วแตกซึมอะไรพวกนี้ลูกค้าขับรถเข้ามาเปลี่ยนได้เลยนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นนะมีหลายสีนะครับหลากหลายตัวเลือกให้ลูกค้าจับจองแล้วก็ล่าสุดนี้ล้อแม็กลายใหม่นะครับลายซิ่งของเรามีสีสีให้ลูกค้าเลือกซีรีส์ของโปรเพลาลอยนะครับรับน้ำหนักค่าสามตันทุกซีรีส์แต่ตัวนี้จะเป็นทรงยอดฮิตเลยนะครับทรง ที อี ที่เราเห็นกันอยู่การเลี้ยวยาวนะครับโค้งเข้าไปนะครับดูมีมิติมากเลยยอดฮิตเลยก็คือล้อแม็ก เอส เอส อาร์ เรียกให้เข้าใจตรงกันนะครับสีนี้นะสวยเข้ากับล้อหน้า match กันจริงๆนะล้อหน้าเนี่ยผมจะบอกไว้ก่อนเลยว่าลูกค้าสามารถเลือกได้นะสามารถจับเซตกันได้นะครับอยากจะให้ match กันแบบไหนลูกค้าบอกเราได้เลยล้อแม็กไปแล้วนะครับมาที่ยางยางก็อย่างที่รู้กันอยู่ครับยางมิชลินนะครับ เอ็กซ์ ซี ดี สอง นะครับสองสองห้า เจ็ดห้าขอบสิบห้ายางตัวนี้นะครับสายบรรทุกรู้กันอยู่แล้วนะว่าฮิตแค่ไหนไม่ต้องพูดเยอะนะครับแต่อย่าลืมเช็คระยะกันด้วยนะอย่าขับเพลินแม็กตัวนี้มีขอบสิบสี่ขอบสิบห้านะเพลาเดิมเราก็มีนะครับแต่เพลาเดิมแล้วหนักได้สองตันลูกค้าก็สามารถเลือกได้เลยนะครับว่าจะเอาบรรทุกงานแบบไหน นะเลือกให้เหมาะกับตัวเองนะเพลาลอยตัวนี้นะครับเป็นเพลาลอยโปรบรรทุกหนักนะครับระบบ เอ บี เอส เบรกมือสามารถปรับตั้งได้นะครับเฟืองท้ายใช้เฟืองท้ายเดิมได้เลยนะลูกปืนล้อใหญ่พิเศษถึงสี่ตับเลยนะครับวิ่งกันยาวๆวิ่งกันทนๆวิ่งกันนานๆเลยนะครับระบายความร้อนได้ดีด้วยนะครับขับไปเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยว่าลูกปืนจะไปแตกกลางทางนะอะไรอย่างนี้หายห่วงได้เลยครับเรื่องงานบรรทุกเพราะว่าผมเนี่ยไปสัมภาษณ์ลูกค้าคนอื่นนะครับสัมภาษณ์คนที่ใช้เพลาลอยโปรตัวนี้มาเยอะมานักต่อนักแล้วนะครับไม่มีอาการร้อนไม่มีอาการงองแงอะไรทั้งนั้นนะสามารถไปดูคลิปย้อนหลังของเราได้นะครับอันนี้ผมการันตีเลยเพลาลอยตัวนี้นะครับใช้ได้กับทุกรุ่นทุกยี่ห้อไม่ว่าจะเป็น Ford Nissan และก็ Mitsu ค่ายอื่นนะครับที่ไม่ใช่ REVO หรือ D-Max นะครับเพลาลอยโปร่งเราใส่ได้กับทุกยี่ห้อทุกรุ่นนะครับระบบเสถียรแน่นอน สี่คูณสี่ เนี่ยไม่ต้องพูดถึงใช้ได้เหมือนกันนะครับใครถามเข้ามาอะไรอย่างนี้ว่าใช้ได้กับยี่ห้อนี้นี่นี่ไหมนะครับไม่ต้องถามเลยใช้ได้กับทุกยี่ห้อทุกรุ่นเราออกแบบมาเรียบร้อยแล้วลูกค้าไว้วางใจเราได้เลยนะครับ มาในส่วนของช่วงล่างช่วงล่างคันนี้คือพร้อมใช้งานมากเลยนะครับติดตั้งแล้วก็คือว่าโอ้โหพร้อมแบกเลยตรงเตงนะครับเป็นตรงเตงเจ็ดนิ้วนะครับตัวประคองก็สกรีนคำว่าโปรลงไปมีหลายตัวเลือกเหมือนทุกคลิปที่ผมเคยพูดเลยนะครับจะเป็นเลดจะเป็นโปรตัวใหญ่หรือว่าตัวเล็กที่เราเห็นกันอยู่ตรงนี้นะครับแหนบเป็นแหนบตรงนะครับจะเป็นแหนบตรงนะครับส่วนสามแผ่นล่างจะเป็นโค้งงอนะครับเหมือนท้องเรือเพื่อที่จะเวลาบรรทุกเนี่ยจะไม่นั่งเพลานะเพราะลูกค้าเนี่ยอยากให้หลังเนี่ยลดลงมาสามนิ้วสามนิ้วสอดแล้วนะที่ลูกค้าที่ลูกค้าบอกมาที่ลูกค้าให้โจทย์เรามาเราก็จัดให้แล้วนะครับตรงนี้ลูกค้าหายห่วงได้เลยสีสันพวกนี้นะครับสีแหนบสีอะไรพวกนี้ลูกค้าสามารถบอกเราได้เลยนะครับเราจัดให้ตามต้องการเลยนะไม่ว่าลูกค้าจะเป็นสีแสบสีอะไรพวกนี้นะครับสีตามมงคลประจำวันเกิดแจ้งเรามาได้ครับเราจัดให้ได้นะส่วนโช้คนะครับเป็นโช้คน้ำมันแกนใหญ่สี่ต้นนะครับแค่นี้ก็เพียงพอต่อการใช้งานนะครับช่วงล่างก็จะมีประมาณนี้นะครับที่ลูกค้าขอมาที่ลูกค้าให้โจทย์เรามานะครับก็ถ้าใครสนใจนะครับอยากออกรถพร้อมช่วงล่างหรือว่าอยากทำช่วงล่างกับโปรสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สอง หนึ่ง เก้า เจ็ด ห้า นะครับร้านเปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับเก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นหรือ search จี พี เอส ว่าเพลาลอยโปรนะครับคุณก็มาที่บริษัทโปรบรรทุกหนักได้เลยช่วงล่างครบวงจรไว้ใจเราได้เลยนะครับอยากได้แบบไหนเราจัดสเปคให้ทำวันเดียวเสร็จนะครับทำตอนเช้าตอนเย็นรับรถกลับบ้านไปหอมเมียได้เลยนะอันนี้ลูกค้าก็โทรมาบอกเราก่อนเราจะจัดสเปคจัดแผนล่วงหน้าไว้ให้นะครับว่าลูกค้าจะเข้ามาวันนี้นี่นี่นะอ่ะประมาณนี้ครับสวัสดีขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องโปรบรรทุกหนัก สวัสดีครับ